นี่หน่อยครับ น้องใหม่ของเราด้วยครับดีวาย นะฮะแล้วก็กรุ๊ปจิ4NOLOGUE นะครับ BXD ฝั่งญี่ปุ่นครับ Ballistic Boys Psychic Fever ถ่ายภาพร่วมกันสักนิดหนึ่งครับ แน่นมากครับ ผมว่า โรงภาพยนตร์ของ SF ใหญ่มากแล้วนะครับ stage เราก็ใหญ่มากแล้วนะครับ แต่แน่นครับผมบอกเลย นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ สำหรับศิลปินของสองสังกัดนะฮะ หลังจากนี้ไปครับสิ่งที่จะเกิดขึ้น มีแต่ความสุขที่รอคอยท่านอยู่นะครับ ภายใต้ผลงานที่จะเกิดขึ้นนะฮะจาก 2 บริษัทนี้ นะครับ ทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีนะครับลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญครับ คุณอิชิอินะครับ และก็พี่กอล์ฟนะครับ F Hero จาก High Cloud Entertainment ครับ ขอเสียงปรบมือดังด้วยครับ นี่คือจุดเริ่มต้นครับของความยิ่งใหญ่ในวันนี้ นะฮะและแน่นอนครับก็ได้สร้างสรรค์ครับ เพราะว่าพี่กอล์ฟเองก็ มีแนวคิดที่อยากจะพัฒนาและผลักดันครับศิลปิน T-Pop ของเราให้สู่ตลาดสากลอยู่แล้วครับ ซึ่งก็เป็นแนวคิดเดียวนะฮะกับพี่วุฒินะครับ4NOLOGUE นะครับ เมื่อเรามีแนวทางเดียวกันครับ มาเจอกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นแบบนี้นี่แหละครับ อ้าวลำดับต่อไปนะครับผม ครับเชิญครับ เยี่ยมกูดเลยนะครับ <laughs> ครับ ซ้ายซ้อนไหล่นะครับ ขวาซ้อนไหล่นะครับ ประกบเข้าไปนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็จะเป็น พี่ก๊อฟพี่วุฒินะครับ และคุณฮิโร่ตรงกลางนะครับ โอเค มาเลยครับ กดไลค์สักรูปหนึ่งครับขอกดไลค์นะครับด้านขวามือขวาด้านซ้ายมือซ้ายเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย <laughs> โอเค โอเคไหมครับด้านหลังหน่อยไหมครับสื่อมวลชนด้านหลังอ๋อเดี๋ยวตรงนี้หน่อยครับวิดีโอนะครับวิดีโอ มีวิดีโอนะครับ โอเคนะครับพี่ๆสื่อมวลชน ยังนะครับใช้เวลาตรงนี้สักครู่นะครับ ถ้าได้แล้วขออนุญาตด้านหลังด้วยนะครับ ยังไงฝากประชาสัมพันธ์นะครับในการลงนามครั้งนี้ครับ วินาทีสำคัญนะครับ เดี๋ยวละ ครับเดี๋ยวจบตรงนี้เราจะมีสัมภาษณ์ศิลปินนะครับบนเวทีต่อเนื่องนะครับ โอเคไหมครับพี่ๆสื่อมวลชนครับ ด้านหลังเลยนะครับพร้อมครบนะครับ โอเคขอเสียงปรบมือดังให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับขอบคุณผู้บริหารทุกๆท่านเลยนะครับและ partner ที่น่ารักทุกคนนะครับส่วนศิลปินของเรานะครับ ยังคงอยู่บนเวทีนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Trinity นะครับ DY Ballistic Boy Psychic Fever ครับเชิญบนเวทีเลยนะครับขอบคุณนะครับ BXD ด้วย นะและท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ เราจะร่วมพูดคุยกันกับศิลปินนะฮะเพราะว่าเขาได้สร้างสรรค์ผลงานครับ และได้ทำงานร่วมกันออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทั้งสองเพลงนะครับได้รับความรักครับจากแฟนๆชาวไทยแล้วก็ชาวญี่ปุ่นครับรวมไปถึงนะฮะแฟนๆสากลด้วยนะครับ เชิญบนเวทีเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวให้ ศิลปินครับแต่ละวงครับได้ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับกับพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดหนึ่งนะครับอ๋อเราจะนั่งกันเลยเนาะ เชิญเลยนะครับ ทีมงานระหว่างนี้นะครับใครเสร็จแล้วเชิญเลยนะครับ โอเคนะครับศิลปินเราเยอะนะครับ แฟนๆส่งเสียงเป็นกำลังใจได้นะครับ เราจะร่วมพูดคุยกันสักนิดหนึ่งแล้วกันถึง2เพลงที่ปล่อยออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมไหนครบแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม แนะนำตัวนะครับอย่างเป็นทางการนะครับวงไหนก็ยืนขึ้นนะครับแล้วก็แนะนำสมาชิกในวงแล้วกันอ่ะใครพร้อมแล้วเชิญเลยครับ ทีตี้ ในฐานะที่คุณสมาชิกน้อยที่สุดคุณต้องก่อนแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ พวกเรา TRINITY ครับผม
ยืนได้นะ ยืนได้นะ
ยินได้นะครับ
ยืนได้ยืนได้
อีกรอบไหมฮะ
อีกรอบก็ได้ครับ
สวัสดีครับ พวกเรา TRINITY ครับผม
แนะนำตัวทีละคนเลยครับ
ปอเช่ครับ
สวัสดีครับเติร์ดนะครับ
สวัสดีครับแจ็คกี้
นะฮะมอบความรักให้กับเพลงนี้ครับ
ผมว่าเพลงนี้มันเป็นเหมือนเพลงที่เรารวมความตั้งใจความที่อยาก break barrier บางอย่างให้ได้เรื่องเสียงเพลง แล้วก็เหมือนมวลรวมพวกเรามันเข้ากันนะครับ วิธีการทำงานด้วยกันวิธีการพูดคุยมันสามารถคลิกกันได้เลย แล้วมันออกมาผ่านเสียงเพลง มันออกมาผ่านผลงาน
ครับ
เหมือนว่าเราไม่ได้ทำงานจริงแล้วเราไม่ได้แบบปิดกั้นให้กันอะเราเปิดให้กันตลอดเวลา เราก็แบบเหมือนคุยกันตลอด
ครับ
เราตั้งใจด้วยกันเราใส่มันเต็มที่มันเลยออกมาผ่านเสียงเพลงแล้วมันผมว่านั่นคือสิ่งเสน่ห์ของเพลงนี้ครับ
ครับนะส่งผลให้เพลงนี้ครับอยู่ในชาร์ตในประเทศไทยหลาย ๆ ชาร์ตเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับมีความรักมากมายจากแฟนๆนะทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ค่ะトリニティにさっきトリニティに質問だったんですけれども、 Drop Dead の魅力とは何でしょうかって質問に対して、ポルシェさんが本当にこの曲って相性が良くてます。 BALLISTIK BOYZ の皆さんと意見をいろいろ相談して、まあ、この素晴らしい曲ができたので、タイのファン側でも日本のファンからでもとっても愛されている曲になるので、本当に良かったです。ค่ะถาม
ครับ
ใช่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 
ฟัง Ballistik Boyz ใช่ไหมคะ
ใช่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  เริ่มสอนภาษากันแล้วนะครับ ใช่ใช่ใช่นะฮะอีกอ๋อโอเคครับ
ตัว เอาขอถามความรู้สึกของ Ballistik Boyz ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ Ballistik Boyz の皆さんはどんな魅力を教えてください、この Drop Dead。
そうですね、まあ、今回トリニティの3人と、あと曲自体をボットキャスさんが作ってくれたんですけど、本当にこのみんなその制作の時点からみんなで意見言い合って一から作り上げたので、すごくこの僕たちらしさとトリニティらしさと、また逆に新しいものが化学反応が起きて、できたと思ってますし、さらに今までなかった僕たちの魅力っていう
ระหว่าง
ที่ลงตัวใช่ค่ะ
ใช่ครับมาอีกหนึ่งเพลงนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าได้รับการตอบรับจากแฟนๆดีมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นศิลปินที่ต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่เลยนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งศิลปินที่เพิ่งเดบิวต์กันไปนะครับ To the Top นะครับ Psychic Fever รวมไปถึง DY ครับ รู้สึกไงบ้างที่เราเพิ่งจะเดบิวต์กันไป แต่ว่าเพลงได้รับความรักแล้วก็กระแสตอบรับดีขนาดนี้ครับอ่ะ DY ก่อนครับ
อยากจะบอกก่อนนะครับว่า 皆さんに会えて嬉しいです
โอ้โห นี่คือการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมภาษากันแล้วนะครับ
คือผมบอกว่าผมดีใจมากที่ได้เจอทุกคนตรงนี้นะคือไอ้คำว่าดีใจเนี่ยคือดีใจจริง ๆ ที่ได้ร่วมงานกัน เพราะว่า part การทำงานของเรา DY แล้วก็ Psychic Fever นะมันลึกซึ้ง ใช้คำว่าลึกซึ้งใน
ครับ
part ของความสัมพันธ์ได้ ความสัมพันธ์ที่เราได้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจริง ๆ
ครับ
แล้วก็ลึกซึ้งในด้านการทำงานที่เราได้เรียนรู้จากเขาจริงๆ
ครับ
มันเป็นการทำงานที่เราได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไปด้วย ได้มีพี่ได้มีน้องเป็นเพื่อนไปด้วย แล้วก็ ผมก็รู้สึกลึกซึ้งกับเพลง To the Top เหมือนกัน
ครับ
เราได้เหมือนผลักดัน passion ไปพร้อม ๆ กัน แล้วก็ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ผู้ใหญ่ทั้ง LDH แล้วก็พี่วูด PF Hero ด้วยที่ได้พาพวกเราทั้งสองวงมาเจอกัน มันเป็นพรหมลิขิตดีๆ จริง ๆ ครับ
นึกว่าน้องจะจบว่ามันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งครับ <laughs> นะฮะ ไม่ มันเป็นเรื่องของรายละเอียด ผมว่าน้องกำลังจะบอกว่าเราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อให้ผลงานมันออกมาดีที่สุด แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนพี่น้องนะฮะเพื่อทำงานออกมาให้ดีที่สุดจริง ๆ นะครับ ฝั่ง Psychic Fever ครับ เป็นไงบ้างครับ
サイキックフィーバーの皆さんに質問なんですけれども、今回の To the Top の曲を DY の皆さんとコラボできてどんな気持ちでしょうか。また2グループともまたデビューしてしたばかりなので、すぐ海外のアーティストとコラボすることができて、それもついて教えてください。
ดีใจมากๆที่ได้อยู่ DVI ครับ <laughs> 本当に今回のTo the Top という楽曲は、DVI さんとそして僕たちと本当にまだ駆け出して、間もないグループならではの、13人ならではの、楽曲になっていると。
ทำเพลง To the Top ขึ้นมานะคะ เพลง To the Top เนี่ยก็เต็มไปด้วยฝังไปด้วยความรู้สึกของพวกผมทั้งสองวงนะคะ แล้วก็ได้แรงใจแล้วก็ความแนะนำจากพี่กอล์ฟนะคะเอพีโร่แล้วก็คุณนีโน่นะคะทำให้ได้ทำเพลงได้ออกมาดีขนาดนี้ค่ะ ก็ขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้ทำเพลงนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ ฝั่งเราพูดภาษาญี่ปุ่น ฝั่งเขาพูดภาษาไทยนะครับ เป็นอะไรที่ลึกซึ้งจริง ๆ ครับ ได้สอนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีสอนภาษาไทยอื่น ๆ อีกไหมครับ ระหว่างทำงานร่วมกันทั้งสี่วงเลยครับ
วงเหรอครับ
เออเออ
ถาม Ballistik Boyz ครับ
เออเออคุณสอนอะไรกันไหมอยากถาม Ballistik Boyz ครับทีที่สอนภาษาไทยอะไรคุณครับ เอาที่ออกอากาศได้นะครับ ผมบอกก่อน
What do you guys teach us?
เออ
บาลิสติก บอย に 質
What do you guys teach us?
เออผมแค่อยากรู้
問です。学んだタイ語って何かありますか？トリニティから。
อ๋อพูดไม่ได้
放送禁止じゃないタイ語でお願いします。
อ่ะ ไอ้ที่พูดไม่ได้นี่ใครสอนครับ เติร์ดแจ็คกี้
NG ワードって誰から聞きました？NG ワード、タイ語の放送できないタイ語とか誰に教えたんですか？
หรือ ฮะ แจ็คกี้ แจ็คกี้สอนอ๋อแจ็คกี้สอนแต่พูดออกอากาศไม่ได้นะอ๋อโอเคแจ็คกี้สอนว่าห้องน้ำอยู่ไหนเหรอ
トイレはどこですかって教えられたんですか？
あ、今ちょっと冗談でどんな言葉ですかってジャッキーさんから教えられたことが、もしかしてトイレはどこですかってことかな。
อ๋อพูดไม่ได้พูดไม่ได้ เข้าใจครับเข้าใจครับมันน่าจะเป็นประโยคอะไรที่ไม่พ้นจากที่เราคิดออกหรอกครับนะครับอ่ะแล้วฝั่ง Psychic Fever ล่ะครับกับ DY คุณมีสอนอะไรกันไหมครับหรือเขาสอนภาษาญี่ปุ่นอะไรเราไหม ออกอากาศได้แหละเพราะตอนนี้บางคนอาจจะฟังไม่ออกแต่เดี๋ยวสักพักก็จะรู้เรื่อง มีไหมฮะ
ของผมมีนะฮะคือ
มีอะไรครับ
ผมมาชอบเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นจากเขาหลายคำเลยได้มาเยอะมาก อย่างเช่น
เช่น
โมเอริกาเตะอิกิมาโช
อุ้ย
อ่
Ah, yeah,
เฮ้ย
า
yes.
ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ไอชิเตรุ
อาชิเตรุ
ก็ผมรักคุณนะ
อ่า อ่าโอโมอิเดสึ
อะไร
มีอะไรอีกไหมครับ
ส่วนเราสอนเราได้สอนอะไร
เราสอนภาษาไทยอะไรเขาบ้างไหมฮะ
サイキックフィーバーは何か教えられました
อ่าห้องน้ำที่ไหนครับ
<laughs> คลาส สิก คลาสสิกสุด
It's joke, it's joke, it's joke. รักทุกคน
ๆอ่า
มาสนุกกันครับ
อ่า
มาสนุกกันครับ
Yes.
เขาพูดได้เยอะมากๆเราไม่ต้องสอนกัน
พูดชัดด้วย ขอเสียงหน่อยครับ
ขอเสียงหน่อยครับ โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ประโยคนี้ประโยคนี้ ใช้ได้ทุกคนครับขอเสียงหน่อยครับนะฮะ
一番使われる単語ですねって。
ใช่ครับ
อันนี้ครับเราเริ่มแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมแล้วนะครับทางภาษาและแน่นอนครับในอนาคตอันใกล้นี้เราจะได้เห็นนะครับในเรื่องของผลงานของทั้งสองบริษัทนะครับภายใต้ศิลปินที่เยอะแยะมากมายที่อยู่ตรงนี้ความตื่นเต้นมันบังเกิดจริงๆครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทั้ง4ศิลปินครับ ได้ฝากหน่อยละกันว่าเร็วๆนี้คุณจะได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตของกันและกันไปเป็นแขกรับเชิญ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆบ้างเริ่มจากฝั่งญี่ปุ่นก่อนเลยครับเพราะว่าเราต้องไปที่ญี่ปุ่นก่อนครับ
ですね、これから何かファンに対してのメッセージとか、これから何かサプライズがあるのがちょっと教えてほしいです。これからのコンサート、コラボコンサートも含めてお願いします。まずバリスティックボーイズからお願いします。
はい、先ほど発表があったように、僕たちバリスティックボーイズは、トリニティさんの、ライブに出させていただきますし、逆にトリニティさんは、僕らのライブにも、出てくださるということで、今後も一緒に Drop Dead パフォーマンスしてる姿がたくさん見れるんじゃないかなと思うので、それはすごく皆さんにも楽しみにしててもらいたいですし、今後2024年にあるそのイベント、フェスだったり、本当にたくさん、楽しみなことがいっぱい待ってますので、自分たちも、引き続きたくさんのことに向けて準備していきたいと思います。
ค่ะก็หลังจากนี้นะคะก็จะมีผลงานมากมายเลยค่ะอย่างแรกนะคะที่เมื่อกี้ได้ประกาศไปนะคะว่าปีนี้ค่ะก็จะมีคอนเสิร์ตที่จะเชิญน้องๆ Trinity นะคะไปร่วมด้วยนะคะในเร็วๆนี้นะคะในเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็ หลังจากนี้ก็จะไม่หยุดอยู่แค่นี้ค่ะก็จะมีผลงานมากมายไปมากแบบหลายๆอย่างเลยนะคะรวมถึงปีหน้าด้วยยังไงก็ขอฝากผลงานและขอฝากให้ติดตามกันทุกๆท่านด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับนะฮะขอเสียงปรบมือด้วยครับ Psychic Fever ครับ
ヒーローお願いします。
はい。僕たちと BALLISTIK BOYZ さんは本当に去年から半年間タイに活動、拠点を移して活動させていただいてきた中で、こうして本当に夢であった、コラボ楽曲を一緒にすることができて本当に嬉しいですし、また今年、日本そしてタイで、それぞれイベントに出させていただくということで、本当に僕たち自身も、タイと日本の架け橋になれるようにこれからも頑張っていきたいと思っていますし、DVI の皆さんと一緒にこれから、To the Top をより世界に発信していけるように頑張っていきたいなというふうに思っています。
ค่ะสำหรับคุณโคโคโรนะคะก็บอกว่าตั้งแต่เราก็มีโอกาสได้มาอยู่ที่ไทยนะคะกับวง Ballistik Boyz ตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาปีที่แล้วนะคะแล้วก็ระหว่างนี้ก็ทำงานทำผลงานเพลงแล้วก็มี ผลงานรายการนะคะแล้วล่าสุดก็คือได้ออกซิงเกิลร่วมกันระหว่างฝั่งญี่ปุ่นแล้วก็ฝั่งไทยนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ผมก็รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้เป็นสะพานเชื่อมนะคะเหมือนเป็นทูตวัฒนธรรมเนอะระหว่างไทยกับญี่ปุ่นค่ะก็คือหลังจากนี้ก็อยากให้ติดตามคอยผลงานของพวกเรานะคะจะไม่หยุดแค่นี้ก็หลังจากนี้ก็จะมีการร่วมมือกันระหว่างสองประเทศมากขึ้นค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ DY ครับ เป็นไงครับ
ครับผมก็ถือว่าพวกเรานะเป็นน้องใหม่แล้วก็โอกาสครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่พวกเราจะได้เรียนรู้ครับผมก็ จะทำโอกาสครั้งนี้ให้ดีที่สุดแล้วกันครับจะทำให้เต็มที่ที่สุดให้สมกับที่ผู้ใหญ่ทุกคนมองเห็นถึงความฝันของพวกเราครับผมขอบคุณครับ
ครับยังไงก็ฝากไปดูน้องที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ปรบมือหน่อยครับ
ぜひ日本までライブに来てください。
TRINITY ครับ
เป็นเรื่องที่ไม่ได้คาดคิดคาดฝันมาก่อนจริงๆนะครับผมที่แบบพวกเราสักวันหนึ่งจะได้ไปร่วมโชว์กับทาง
ครับ
Ballistik Boyz กับ Psychic Fever อย่างเงี้ยครับก็ ฝากแทนน้องๆกับพวกเราเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลย โอกาสนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้ครับก็ขอบคุณทาง LDH มากๆนะครับผมที่ เรียกว่าให้โอกาสเห็นศักยภาพในตัวพวกเราบางอย่างที่อยากให้ไปโชว์
ครับ
ขอบคุณทาง4NOLOGUE นะครับผม
ครับ
ขอบคุณทางพี่ก๊อฟมากๆนะครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณทุกๆทีมที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เลยนะครับผมก็
ครับ
พวกเราจะทำให้ดีที่สุด แล้วเราก็ ไหนๆเราก็ได้ไปทีอะเราก็ต้องมีสิ่งที่เรา เรียกว่าพิเศษอยู่แล้วที่เราไปโชว์
ฮะรอติดตาม
รอติดตามก็ ผมว่าเรามา have fun กันจริง ๆ ครับ
ใช่ครับ
ผมว่านี่คือสิ่งอย่างหนึ่งที่สามารถพิสูจได้ว่าดนตรีมันไม่มีขอบเขตนะครับผมเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อ ให้ทุกคนมีความสุขผ่านเสียงเพลงนะครับผม
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขาดไม่ได้เลย 4 ปี TRINITY ที่คุณจะเชิญเขามาด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ฝากด้วยเลยแล้วกันครับ
เอาได้ครับผม ให้เราถามเขาเลยนะ
อ่ะ ครับ
Our fourth anniversary concert, you guys gonna come, right?
僕たち の
What do you want to show?
Yes. What do we want to show?
Do you want to sing our song? And I will sing your song.
Ah, that'll be great.
เฮ้ย
Let's do that.
เอ
Let's do that.
อ ตกลงแล้วนะฮะ มาแน่นอนนะครับ 4 ปี TRINITY แต่ไม่ได้ชื่อคอนเสิร์ตนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ชื่อนี้นะครับผม
ยังไม่ได้ชื่อนี้นะแต่แค่ฉลองครบรอบเดี๋ยวยังไงเจอกันนะครับ
เดี๋ยวไปคิดก่อนใช่ครับ
<laughs> โอเค ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ขอเสียงปรบมือดังให้กับ 4 ศิลปินของเราบนเวทีด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับนะฮะ Ballistik Boyz Psychic Fever TRINITY และ DVI ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับ ฝากติดตามทุกๆผลงานที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไปนะครับนะฮะแล้วเดี๋ยว 4 ศิลปินนะครับจะออกไปให้พี่ๆสื่อมวลชนได้สัมภาษณ์ที่backdrop นะครับ เพราะนั้นเชิญที่backdrop ได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ สุดท้ายนี้ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ นี่คืออีกหนึ่งวันสำคัญครับ ที่เป็นการลงนามจับมือร่วมงานกันระหว่าง 2 บริษัท